สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักและใจดีทุกๆคนวิดีโอนี้พี่ติ๊กมีเคล็ดลับดีๆทำให้ผอมเร็วภายใน 1 อาทิตย์มาฝากทุกๆคนค่ะก่อนที่จะไปดูวิธีลดน้ำหนักกันเราต้องถามตัวเองก่อนค่ะว่าเราเป็นคนที่มีความพยายามและมีความอดทนมากพอหรือเปล่าคะพูดได้ว่าเรามีความตั้งใจต้องการที่จะลดน้ำหนักแบบจริงๆจังๆหรือเปล่าถ้าคำตอบที่ได้ก็คือเราตั้งใจที่จะลดน้ำหนักแบบจริงๆจังๆถ้าอย่างนั้นเราจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะเรารีบไปดูวิธีลดน้ำหนักได้ภายใน 1 อาทิตย์กันดีกว่าค่ะ วิธีที่ 1 ที่ทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ภายใน 1 อาทิตย์ก็คือให้เราหลีกเลี่ยงที่จะกินแป้งขาวหรือขนมปังขาวค่ะเพราะว่าแป้งขาวหรือขนมปังขาวมันจะมีน้ำตาลสูงถึงแม้ว่าในแป้งขาวหรือขนมปังขาวมันจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ก็จริงค่ะแต่มันสามารถทำให้เราอ้วนได้ดังนั้นเราควรกินแป้งที่ไม่ขัดสีอย่างเช่นขนมปังโฮลวีตข้าวกล้องข้าวซ้อมมือตัวอย่างที่พี่ติ๊กได้กล่าวมานี้เป็นอาหารจำพวกที่ไม่ขัดสีเวลาเรากินเข้าไปมันจะทำให้เราไม่อ้วนค่ะแต่มันจะทำให้เราอิ่มท้องได้นานและยังช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีอีกด้วยค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์วิธีที่ 2 ก็คืออาหารเที่ยงเราควรจะกินผักสลัดค่ะเพราะในผักสลัดจะมีแร่ธาตุมีวิตามินสูงนอกจากนี้ผักสลัดยังช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานอีกค่ะเราอาจจะเพิ่มไข่ต้ม1ฟองหรือ อกไก่ย่าง1ชิ้นเพื่อกินกับผักสลัดก็ได้ค่ะวิธีนี้มันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้และไม่ทำให้เราอ้วนขึ้นค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์วิธีที่ 3 ก็คือเราจะไม่ดื่มน้ำอัดลมอีกต่อไปค่ะเพราะว่าน้ำอัดลมมีน้ำตาลเยอะมากมันทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วนและมันทำให้เราเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานด้วยค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าน้ำอัดลมไม่มีผลดีต่อร่างกายเราดังนั้นให้เรางดดื่มน้ำอัดลมค่ะและหันมาดื่มน้ำเปล่าแทนหรือจะดื่มนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้แทนก็ได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนมถั่วเหลืองต้องไม่ใส่น้ำตาลมากนะคะส่วนน้ำเต้าหู้ก็ไม่ใส่น้ำตาลมากและไม่ใส่เครื่องมากเช่นกันค่ะถ้าเราดื่มนมถั่วเหลืองและดื่มน้ำเต้าหู้แบบใส่น้ำตาลน้อยๆใส่เครื่องน้อยๆแบบนี้มันจะทำให้เราลดน้ำหนักได้ค่ะและทำให้เรามีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์วิธีที่ 4 ค่ะคืออย่าปล่อยให้ตัวเราเองรู้สึกหิวมากจนเกินไปค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกหิวมากมันจะเป็นสาเหตุให้เรากินอาหารมากกว่าปกติค่ะดังนั้นเราควรกินแค่พออิ่มเท่านั้นและให้เราเตรียมอาหารว่างที่มีแคลอรี่ต่ำติดตัวเราเอาไว้ค่ะพอเรารู้สึกหิวเมื่อไหร่เราก็หยิบอาหารว่างที่เราเตรียมไว้มากินโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าน้ำหนักเราจะขึ้นอีกต่อไปค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 5 ค่ะ คือเราควรนอนหลับให้เพียงพอค่ะ พูดได้ว่าเราควรนอนหลับอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน หากเรานอนหลับไม่เพียงพอเนี่ย มันจะส่งผลให้เราเครียด และมันก็จะทำให้เรารู้สึกหิวได้บ่อยๆค่ะ เมื่อทุกคนรู้อย่างนี้แล้ว ในคืนต่อไปเราจะต้องนอนหลับให้เพียงพอกันทุกคนนะคะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 6 ค่ะ คือเราจะต้องแปรงฟันหลังกินอาหารเสร็จทุกครั้งค่ะ พูดได้ว่าหลังเรากินอาหารเสร็จนานประมาณ 30 นาที เราควรจะรีบไปแปรงฟันให้สะอาดค่ะ เพราะหลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่หิวอาหารได้ค่ะ เมื่อเราไม่หิวอาหารแล้วเราไม่กิน น้ำหนักเราก็ไม่เพิ่มขึ้นค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 7 ค่ะ คือเราควรดื่มน้ำมากๆค่ะ การดื่มน้ำจะส่งผลดีต่อร่างกาย และมันยังทำให้เราไม่รู้สึกหิวอีกด้วยค่ะ เคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ คือก่อนที่เราจะกินอาหารเนี่ย ให้เราดื่มน้ำ1แก้วก่อนนะคะ แล้วค่อยกินอาหารตามค่ะ วิธีนี้จะทำให้เรากินอาหารได้น้อยลง ซึ่งมันเป็นผลดีมากๆกับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 8 ค่ะ คือไม่ควรกินอาหารที่มีรสเค็มค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครแถวนี้ชอบกินเค็มบ้างไหมคะ ถ้ามีและน้องๆกำลังลดน้ำหนักอยู่ พี่ติ๊กแนะนำว่าให้น้องๆลดกินเค็มได้แล้วค่ะ เพราะว่าคนที่กินเค็มก็สามารถอ้วนได้ค่ะ เนื่องจากว่าคนที่กินเค็มจะรู้สึกหิวน้ำบ่อยๆค่ะ และมันก็จะเป็นสาเหตุให้เราหยิบนู่นหยิบนี่กิน โดยที่เราลืมตัวไปว่าเรากำลังลดน้ำหนักอยู่ค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 9 ค่ะ คือเราควรทำอาหารกินเองค่ะ น้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องทำอาหารกินเองล่ะคะพี่ติ๊ก หนูยังทำอาหารไม่เก่งเลยค่ะ ซื้อกินข้างนอกไม่ได้เหรอคะ คำตอบคือได้ค่ะ แต่ว่าอาหารที่เราซื้อมานั้น เราไม่สามารถควบคุมน้ำตาลและแคลอรี่ได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำอาหารกินเอง เราสามารถที่จะควบคุมน้ำตาลและแคลอรี่ได้ เราอยากจะทำอาหารอะไรกินแบบไหนเราก็ทำได้ตามใจเราค่ะ เมื่ออาหารที่เราทำมีน้ำตาลน้อย มีแคลอรี่น้อย มันก็จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ค่ะ หากน้องๆคนไหนที่ยังทำอาหารไม่ค่อยเก่ง ให้ดูคลิปวิดีโอทำอาหารของพี่ติ๊กก็ได้ค่ะ และน้องๆจะได้ทำอาหารกันเก่งๆนะคะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 10 ค่ะ คือควรใช้ตะเกียบกินอาหารค่ะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เนี่ย ให้เปลี่ยนจากกินอาหารด้วยช้อนและส้อม มาเป็นกินอาหารด้วยตะเกียบแทนค่ะ เพราะการกินอาหารด้วยตะเกียบมันจะทำให้เราคีบอาหารเข้าปากได้น้อย และมันยังทำให้เราใช้เวลากินอาหารนานอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเมื่อเราใช้เวลากินอาหารนานแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าเรากินเยอะ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เราอิ่มไว และไม่ทำให้เราอ้วนด้วยค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 11 ค่ะ คือเราควรใส่เสื้อผ้าที่พอดีตัวค่ะ ไม่ใส่เสื้อผ้าที่หลวมๆหรือใหญ่กว่าตัวเราค่ะ เพราะการใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัวนั้น มันจะช่วยให้เราไม่กล้ากินอาหารเยอะ เพราะกลัวว่าพุงจะล้ำหน้าออกมาค่ะ วิธีใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัวนี้ ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ดีเลยล่ะค่ะ วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์ วิธีที่ 12 ค่ะ คือให้เรากินอาหารที่มีรสเผ็ดค่ะ เพราะเครื่องเทศที่มีรสเผ็ดและร้อน มันจะช่วยให้เราไม่หิวอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่งมันทำให้เราลดความอ้วนได้ นอกจากนี้เครื่องเทศที่มีรสเผ็ดและร้อน ยังช่วยให้เราอารมณ์ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กเชื่อว่าทุกคนรู้วิธีลดน้ำหนักให้ได้ภายใน 1 อาทิตย์กันแล้ว พอดูคลิปวิดีโอนี้จบ พี่ติ๊กก็หวังว่าน้องๆที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ จะเริ่มทำตามวิธีลดน้ำหนักที่พี่ติ๊กเอามาฝากกันนะคะ ถ้าได้ผลยังไงแล้วช่วยใส่คอมเมนต์ให้พี่ติ๊กได้รับรู้ด้วยนะ ตอนนี้ที่เยอรมนี 5 โมงเย็นกว่าแล้วค่ะ พี่ติ๊กต้องขอตัวไปเตรียมอาหารเย็นให้น้องสแมนต้าและคุณฝรั่งก่อน ไว้พบกับพี่ติ๊กใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ